สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำการทำเส้นประ เพื่อที่จะให้เด็กนักเรียนได้ฝึกหัด การเขียนคัดลายมือ การทำเส้นประนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับ ครูอาจารย์หรือว่า ผู้ปกครองที่ต้องการที่จะให้ เด็ก ได้คัดลายมือนะครับ ก็ มีหลายคนก็ถามเข้ามาที่บล็อกผมนะครับ ก็บอกถามว่า ทำไมทำไม่ได้บ้างอะไรเงี้ย ก็เลย วันนี้ผมก็เลยจะมาทำวิดีโอในการ สอน อย่าเรียกว่าสอนดีกว่าเรียกว่าแนะนำ แนะนำการ ติดตั้ง font แล้วก็วิธีใช้งานนะครับก่อนอื่นเลยก็เข้ามาที่บล็อกผมนะครับ ก็จะเป็น บล็อก comsubmit dot blogspot dot com นะครับ ก็ เข้ามาตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีให้ดาวน์โหลด เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าจะโอเคนะครับน่าจะจดทันแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับ หรือว่าจะเข้ามาคลิกที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยเราดาวน์โหลด ตัว font เส้นประมาก่อน อันนี้ ก็คลิกเข้าไปเลยครับเข้าไป อันนี้ผมได้โชว์ไปแล้ว ก็จะเป็นเนี่ยครับคัดลายมือ ก็ให้ดาวน์โหลดคลิกตรงนี้ครับดาวน์โหลด ผมจะช้านิดนึงอันนี้เดี๋ยวผมได้ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ก็ แตกไฟล์ครับผม ผมดาวน์โหลดมาไว้ที่ ตรงนี้ครับจะเป็น เป็นเป็นจะเห็นว่าเป็นไฟล์ zip เอาไว้นะครับ ก็ให้แตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์ออกมา จะได้โฟลเดอร์ชื่อว่าคัดลายมือจะมี font สามตัวนะครับ ก็ ผมแนะนำว่าให้ติดตั้งไปทั้งสามตัวเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปเลือกใช้กันอีกครั้งหนึ่ง ใน ในโปรแกรม Word นะครับ ใน Microsoft Word ครั้งหนึ่ง เราจะเลือกเราจะไปเลือกใช้เอา ก็ Copy ครับทำการ Copy แล้วก็เข้าไปที่ ไดรฟ์ C โปรแกรมไฟล์ครับ แล้วก็ ไอ้ ไดรฟ์ C จุดๆนะครับ เข้าไปที่ไดรฟ์ C แล้วก็ไปที่ Windows ครับ ไปที่โฟลเดอร์ font นะครับโฟลเดอร์ font นะครับ ครับโฟลเดอร์ font นะครับ โฟลเดอร์ font นะครับ เข้าไปนะครับ จากนั้น ให้คลิกขวาตรงไหนก็ได้ครับ แล้วก็เลือกที่เพจ เพจไปเลยนะครับ อันนี้ อันนี้คือผมเคยติดตั้งไปแล้ว ตอบ yes ไปเลยนะครับ ตัวไหนที่เราติดตั้งแล้วก็ช่างมันให้มันทับไปเลย สักครู่ครับ ก็ติดตั้งสามตัวติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วคราวนี้เรามาดูกันที่ Microsoft Word ครับ Microsoft Word เข้าไปที่ Microsoft Word ได้เลย Microsoft Word ขึ้นมานะครับ อันนี้เราจะมาทดสอบกันก่อน ซึ่ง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 ผมได้ ให้มามีสามตัว มี dot สาม มีคัดลายมือ แล้วก็คัดลายมือสองนะครับ เราจะใช้ dot สามกันก่อน ลองทดสอบ dot สามกัน dot สาม dot สามจะ ต้นด้วยตัว D ก่อนเลยครับ dot สามนี่ครับ dot สามบางคนอาจจะมองไม่เห็นมันเป็นจุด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 เลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปครับ เพิ่ม font ตัวใหญ่นิดนึง แล้วก็ อาจจะใช้ตัวหนาแล้วก็เราพิมพ์ตัวอย่างดูก่อน พิมพ์นะครับ ไก่ ตัวเล็กเกินไป เจ็ดสอง ไก่ หนึ่งเจ็ดสามก็ไก่ ขอไข่ ขอขวด ขอขวด ขวดนะครับ ขอควาย ขอคน เห็นว่า ถ้าเกิดว่าเด็กๆอาจจะ มองเห็นยากก็เราก็ใช้ตัวใหญ่ขึ้นอีก ปรับได้นะครับแปดสิบ พิมพ์ตัวเลขได้เลยนะครับ แปดสิบ แปดสิบ ไข่ ขอขวด ขอขวดนะครับ ขอควาย ขอคน ของู ขอจาน เนี่ยครับก็ตัวนี้จะเป็น แบบจุด dot สามนะครับเป็น dot สามต่อไปเราจะมาใช้ตัวที่สองตัวที่สองชื่อว่า คัดลายมือนะครับคัดลายมือลายมือธรรมดา ลายมือก็ขึ้นต้นด้วยตัว L แล้วก็หาไปที่ L นะครับ นี่นะครับ ลองดูไก่ ไก่นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ไม่สนับสนุนตัวหนานะครับก็ ขอไข่ครับขอขวด ขอควาย ขอคน แล้วก็จะมีคัดลายมือตัวที่สอง คัดลายมือตัวที่สองนี้ อ่าได้เป็นตัวนี้นะครับคัดลายมือตัวที่สอง เดี๋ยวเราจะลองใช้ดูนะครับ ทั้งสามตัว คัดลายมือเวอร์ชันสอง กอไก่ ขอไข่ ขอขวด ขอควาย ของู ก็ ทั้งสามตัวก็จะลองเทียบกันดูนะครับ ความสวยงาม ความใจง่ายก็จะแตกต่างกัน ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็เลือกเอานะครับ จะ ให้ลูกคัดแบบไหน อันนี้ตัวนี้ เราลองใช้ตัวหนาดูได้หรือเปล่า ตัวหนาไม่ได้นะครับ ตัวหนา จุด มันชิดกันเกินไปก็เลยทำให้กลายเป็น แต่ว่าไม่เหมือนกับตัวเส้นประนะครับ ก็ หลังจากนั้นเราก็จะพิมพ์ลองพิมพ์ดูนะครับ ลองพิมพ์ layout ดูว่า ว่าว่ามันจะ เป็นไปตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ลองพิมพ์ อ่า เห็นไหมครับ อ่า เส้นก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบเส้นคมเส้นหนาเส้นทึบก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เราอาจจะปรับเป็นธรรมดานะครับ ถ้าปรับเป็นธรรมดานี้ก็แทบจะมองไม่เห็นนะครับ ก็ ลองดูครับผม วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ ก็ก็ ผมขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ที่บล็อกของผมนะครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้